คู่ต่อไปเลยดีกว่าครับ คู่นี้เป็นคู่รองนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักพิกัดชก สามสิบเจ็ดกิโล มุมน้ำเงิน นพเดชเล็ก ศิษย์นพเดช จงปางสีดา น้ำหนักนะครับพิกัดชกนะครับก็คือ สามสิบหก สามสิบเจ็ด กิโลกรัม นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ น่าสนใจ อีกหนึ่งคู่ นะครับ สำหรับวันนี้ สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับมวยทุกคู่
อ่ะ ตามกันต่อครับ ความมันความเร้าใจยังไม่หมดแค่นี้ครับ เดินทางมาถึงคู่รองของทุกท่านแล้วครับในวันนี้ครับ ทางด้านมุมแดงก็คือศิลาทองหมวดจงปางสีดาครับ นักชกวัยสิบสองปีนะครับจากบุรีรัมย์ ล่าสุด ของศิลาทองนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีที่จังหวัดลพบุรีมาครับ ก็มีคุณอุบล คุณอุบลแล้วก็คุณไวยนะครับ คุณอุบลแล้วก็คุณไวยเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ แล้วก็เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ด้วยนะครับนี่คือโปรไฟล์ของทางด้านศิลาทองนะครับ ไอ้หนูวัยสิบสองปีครับจากบุรีรัมย์แล้วครับ วันนี้เขาจะเจอกับทางด้านของ นพเดชเล็กศิษย์นพเดชครับ นักชกวัยสิบห้าปีครับ จากอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับนี่ดาร์บี้แบตเมืองบุรีรัมย์นะครับคือคู่นี้ครับ มีคุณนพเดชนะครับ นพเดชเซ็งซิมอิ้วยิมครับโอ้โหอดีตนักชกชื่อดังแล้วครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับลูกศิษย์ของนพเดชครับเจ้าของขายยาไอ้ขาด่างครับ ดาวดังช่องเจ็ดสีครับตอนนี้หันมาทำมวยเรียบร้อยแล้วครับ มีฤทธิเดชลูกทุ่งวังนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ นี่คือประวัติส่วนตัวนะครับข้อมูลโปรไฟล์คร่าวๆของคู่รองของ วันเขาทรายสบายมวยในค่ำคืนนี้แหละครับ ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเกรียงไกรน้อยเกิด ให้คะแนนด้านล่างสามท่านจีรศิลป์จีรรัศกุลอนุพงษากุลนะครับแล้วก็สุทัน ปรุเขตครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับ ความมันความเร้าใจของเขาทรายสบายมวยค่ำคืนนี้ครับ สด สดสดนะครับสองเพจครับยูมวยครับแล้วก็ เพจของเขาทรายสบายมวยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับถูกใจก็ส่งหัวใจรัวๆมาเลยครับ ต้องบอกว่า หลายๆคู่ที่ผ่านมายังไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะครับ อ่ะ เมื่อสักครู่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้ากิโลกรัมครับคู่นี้สามสิบหก กับสามสิบเจ็ดครับศิลาทองต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านของนพเดชเล็กนะครับ เรียนท่านผู้ชมที่รับชมการไลฟ์สดอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับว่า พวกเขาเหล่านี้คือยอดไอเอสระดับประเทศทั้งสิ้นแหละครับ ที่พี่ระเขาทรายนำมาขึ้นป้าย แล้วก็จัดถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดให้กับ พี่น้องแฟนมวยได้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจยูมวยแล้วก็เขาทรายสบายมวยนะครับ รายการวันนี้สนับสนุนโดยยูสปอร์ตครับ นี่คือสื่อออนไลน์กีฬานะครับ สื่อกีฬาออนไลน์อีกหนึ่ง ที่จะเข้ามาร่วมสร้างสีสันครับให้กับวงการกีฬาแล้วก็วงการมวยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับ ยูมวยรวมใจคนรักมวยไทยครับรายการมวยนัดยิ่งใหญ่นัดที่สองครับต่อจากเพชรยินดีครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบสองที่ผ่านมาครับ กาก้าเปิดหัวกับเพชรโฟกัสเพชรศิลากับเขี้ยวนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์รณชัยใส่โยธินหนึ่งร้อยยี่สิบหก ก้องไกลใส่กับกุหลาบดำหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแบทแมนกับเพชรดำอีกทีครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ฉลามพลันชัยใส่กับช่อฟ้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแสงมณีขยี้กับซุปเปอร์บอลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตะเภาแก้ว กับทางด้านของเฟอร์รารี่หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ วันที่ยี่สิบนะครับ ใส่ในโน้ตไว้เลยครับจันทร์ที่ยี่สิบมิถุนายนนี้ครับ เจอกันที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน รายการนัดยิ่งใหญ่นัดที่สองของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วครับ เสียโบ๊ทนับหนึ่งไปแล้วครับ อยู่มวยขอนับสองแล้วครับอ่ะ ปูเสือรอครับจองตั๋วไว้พร้อมเตรียมกระสุนไว้พร้อมเลยครับ เคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจอกันนะครับที่ราชดำเนิน อ่ะ ใกล้ๆครับขวาเจอขวา ขวาเจอขวาครับ ศิลาทองต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับสามสิบหกกับสามสิบเจ็ด ศิลาทองผลงานที่ผ่านมาชนะคะแนนชาญชัยววัฒนะ ชนะคะแนนขวัญใจแบงค์ยูโรล่าสุดแพ้เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีที่ลพบุรีครับ
ฮันแน่ชอบกันไหมล่ะครับ ถ้าชอบสาระบันเทิงมวยสบายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok พิมพ์ว่าเขาทรายสบายมวยก็เจอเลยนะครับ และถ้าชอบสนใจเข้ากลุ่มไลน์ก็มาพูดคุยกับพี่เขาทราย สแกนไปที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับ ยก ที่สองครับคู่รองของรายการครับ ศิลาทองหมวดจงปางสีดาครับกับนพเดชเล็กศิษย์นพเดชครับ ยกที่สองแล้วครับมาดูกันครับ โอ้โหทางด้านของนพเดชเล็กครับแม่มาในหัวแดงเลยครับหัวทองครับข้างหน้าที่ทองข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่าข้างหลังมันยาวขึ้นมาแล้วครับมันเลยทองไม่หมดอ้าว แม่รูปร่างสวยงามครับนพเดชเล็กสูงยาวดีเหลือเกินแต่ว่าทางด้านของศิลาทองครับดูครับ รูปร่างไม่ต้องสวยครับขยันออกครับออกหนักๆออกแรงๆครับแต่ว่านพเดชเล็กไม่ยอมครับตีซ้ายคืนมาทันทีแม่ศิลาทองก็ขวาเบิ้ลคืนไปเหมือนกันครับไม่ยอมครับ
อืมนี่ต้องบอกว่าระดับแถวหน้าหัวแถวแล้วครับศิลาทองนะครับหมวดจงปางสีดาครับ ที่ผ่านมาขึ้นเวทีรายการใหญ่ๆมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับเอาละครับ ทางด้านของ นพเดชเล็กนี่ลูกศิษย์ของนพเดชนะครับ นพเดชเซ็งเซมิวยิมนะครับดาวดังช่องเจ็ดสีนะครับในอดีตที่ผ่านมา หลังจากเลิกลาก็หันมาเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการครับสร้างมวยรุ่นใหม่ๆประดับวงการมวยอ๋อแล้วครับเขาขวายัดเข้าไป ซ้ายมาครับบิด ศิลาทองครับ
อืม เอาครับเกมเป็นฝั่งนพเดชเล็กแล้วครับที่ พยายามจะเปิดเกมครับแต่ว่าศิลาทองเองก็ไม่ถอยครับมีจังหวะก็ขยับเข้าทำเหมือนกันครับ เป็นการยืนกันไกลกันซะส่วนใหญ่ครับเอาครับศิลาทองเสียบขวาเสียบขวาครับแม่นพเดชเล็กก็เสียบซ้ายไปเหมือนกันครับ ความยาวนะครับนพเดชเล็กนี่แม่ดูยาวกว่าชัดเจนอ่ะมาดูความแข็งแกร่งครับศิลาทองพยายามจะขวางหน้านพเดชเล็กล็อกคอครับกรรมการบอกว่าทำอะไรกันไม่ได้ล็อกแบบนี้เสียเวลาครับแยกดีกว่า เริ่มกันใหม่ครับ โยกไปนพเดชเล็ก หาจังหวะครับศิลาทองวางแข้งซ้ายติดบังครับ นพเดชเล็กบอกว่าเห็นนะศิลาทองบอกถีบก็ได้ครับโอ้โหแข้งซ้ายของศิลาทองมาก็ติดบังครับนพเดชเล็กบอกว่าเห็นเหมือนกันเดี๋ยวพักให้น้ำให้ท่าก่อนครับสองนาทีเดี๋ยวกลับมามันกันต่อในยกที่สามครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ยินดีครับพี่หนึ่ง พี่ไตพี่กี้มาด้วยนะ มาจากระยองเลยครับ นั่งอยู่ข้างบน ตาย ตาย
อ่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับยูสปอร์ตครับสำนักข่าวกีฬาออนไลน์ที่อัดแน่นไปด้วยข่าวสารที่คัดสรรโดยทีมงานคุณภาพนะครับ จะเปิดตัวด้วยห้าชนิดกีฬาครับยูมวยยูสนุกเกอร์ยูฟุตบอลยูตะกร้อแล้วก็ ยูอีสปอร์ตครับ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามนะครับทุกชนิดกีฬาอย่างใกล้ชิดเลยครับยูสปอร์ตนะครับยูสปอร์ตครับ สำนักข่าวกีฬาออนไลน์ครับ ที่เป็นมากกว่า สำนักข่าวครับเราจะเป็นสำนักข่าวที่มีการจัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ในทุกชนิดกีฬาครับเพื่อแฟนกีฬาทุกคนแหละครับอ่ะติดตามครับ
พูดง่ายว่านึกถึงกีฬาก็นึกถึงยูสปอร์ตแล้วครับ ศูนย์รวมครับข่าวสารวงการกีฬาเอาละครับครึ่งทางครับยกที่สามครับ ศิลาทองขยับเปิดเกมบ้างแล้วครับดูครับ เตี้ยกว่าสั้นกว่าต้องเบียดเข้าไปให้ติดครับอู้ศอกขวาศิลาทองนพเดชเล็กดูครับขวางหน้าเสียบเข่าขวาแม่ประกบในแบบนี้ครับยาวเหลือเกินครับพี่แจ๊คครับทางด้านของนพเดชเล็กแต่ว่าศิลาทองเองดูครับไม่กลัวไม่หนีแล้วก็ไม่ยอมแล้วครับเดินเบียดเข้าไปครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าไม่สนครับท้าชนเข่า
อ่ากระตุกเหลี่ยมแล้วครับทางด้านของศิลาทองแข้งซ้ายหน้า ยืนมวยจดมวยเป็นมวยขวาครับแต่ว่าเท้าซ้ายหน้าดูนะครับ นพเดชเล็กครับลูกศิษย์ของนพเดชครับ เอาละครับ แม่ดันเข้าเชือกครับแม่ได้เชือกช่วยเอาไว้แล้วครับทางด้านของศิลาทอง ต้องติดตามครับน่าสนใจครับ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจในวันนี้ครับอ่า เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ดาร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์ด้วยครับ
นบ เอาครับ นักสู้จากเมืองทับหลังทั้งคู่แข่งซ้ายทั้งสองคนครับแหมคิดเหมือนกันทำเหมือนกันครับ นพเดชเล็กทีบ ศิลาทองเกี่ยวแล้วก็พยายามจะเอาให้ลงครับจนได้ครับแหม ความตั้งใจสูงครับมาว่ากันต่อครับขึ้นมานพเดชเล็กขยับเดินเสียบเข่าขวาขวางหน้าครับเอาครับจังหวะนี้ขวางใครได้เปรียบครับนพเดชเล็กขวางดูได้เปรียบแล้วครับยังไงครับศิลาทอง นี่ครับมีศอกขวา หมดยกครับโอ้โห แม่คุณภาพอีกยกแล้วครับยกหน้าต้องลุ้นกันแล้วครับว่าศอกของทั้งคู่จะเปิดแผลใครได้หรือเปล่าพักครู่เดียวครับ
หมดยัง
ครับพี่
หมดยัง
ยังไม่หมดพี่ ของผมนี่กระป๋องเดียวเมาได้ทั้งคืน แล้วลงจนได้ครับ
บุหรี่มาดูนี่มึงพาไปก่อนยกนึง กูไปดูบุหรี่เยี่ยวกัน ชิวๆสบายๆอย่าไปคิดมาก
ได้เลยพี่สบายสบายผมว่า ตามกันต่อครับยกที่สี่ครับ คู่รองของรายการแล้วครับ ปล่อยตัวมาครับยืนกันกลางเวทีครับ นพเดชเล็กเป็นฝ่ายขยับก่อนครับแข้งขวาติดบัง ศิลาทองแม่ ยกไม้ยกมือขวางหน้าทำท่าจะแทงครับนพเดชเห็นครับเลย ขยับถอยออกไปนิดนึงครับแข้งซ้ายของศิลาทองครับซ้ายนพเดชเล็ก แต่ครับอาวุธทันกันครับ คนหนึ่งออกคนหนึ่งกัน คนหนึ่งบางคนหนึ่งโต้ครับอ่ะมาดูใน วงในก็ยังตีกันไม่ได้ครับเพราะทั้งคู่ไม่ได้ตั้งใจจะตีแล้วครับล็อกไว้เฉยๆครับอ้าวจังหวะนี้ครับแม่ใช้เหลี่ยมครับศิลาทอง นิดเดียวครับเกี่ยวหัวทิ่มเลยครับไม่เจ็บแต่เขินครับ บวกอายเล็กน้อยถึงปานกลางครับลุกขึ้นมาเดินต่อครับนพเดชเล็ก แต่ว่ายกนี้เดินแบบสุขุมเลยครับ ไม่เร่งไม่รีบแล้วครับก็เรียกว่าต่อยแบบละเอียดละเมียดละไมครับ ดูวงใน เอาละครับศิลาทองล็อกได้นพเดชเล็กก็ล็อกได้ต่างคนต่างล็อกครับ ตีกันเปาะแปะเปาะแปะครับกรรมการบอกตีกันไม่เจ็บครับแบบนี้ ต้องแงะออกมาครับ แข่งขวาไปครับนพเดชเล็ก ศิลาทองยังไงขยับแข้งซ้ายคืนไปติดบังครับทีบอีกทีนพเดชเล็กจับนายเอาแล้วครับคีบคอได้ เสียบไปสองทีสามทีเสียบอีกทีนึงได้หนึ่งไม้พอดีครับเอาสี่เมตรเสียบไปสี่ดอกดูครับ ศิลาทองเองก็ไม่ยอมครับหาจังหวะหาโอกาสตอบโต้คืน ตลอดเหมือนกัน ปลายยกแล้วครับศิลาทองขยับดีดแข้งซ้าย นพเดชเล็กยังเฉยครับยังไม่เอาคืน ศิลาทองเตะขวานพเดชเล็กพยายามจะบวกหมัดบวกศอกครับดูในจังหวะนี้ครับดูครับกำแพงของศิลาทอง แม่กำแพงนี่เหนียวแน่นเหลือเกินครับ หมดยกที่สี่ครับ แม่ยกนี้นี่ทั้งคู่เปลี่ยนแผนครับ ไม่ได้เดินแหลกแต่ว่ามาเน้นจังหวะกันครับ เหลืออีกสองนาทีครับยกหน้าได้ลุ้นแล้วครับว่าใครจะได้รับการชูมือ ภาพช้าตัดไปก่อนครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เสียบได้สี่ดอกครับทางด้านของนพเดชเล็ก สถานการณ์ก็ต้องบอกว่ายัง ชี้วัดอะไรไม่ได้ครับแค่มีสัญญาณให้ได้คาดเดากันเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับจากเกมผ่านมา ทั้งสี่ยก คำตอบทั้งหมดจะอยู่ในสองนาทีที่เหลือนี่แหละครับยกสุดท้ายครับเราก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมชกกันแค่สองนาทีครับ ตามพระราชบัญญัติกีฬามวยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ ว่าด้วยเรื่องกติกามวยเด็กครับอายุไม่ถึงสิบห้าปีครับชกสองนาทีพักสองนาทีทุกกรณีครับ นี่จะเป็นที่มาของสาเหตุครับที่ทำให้คู่นี้แล้วก็ทุกคู่เลยครับที่ชกในรายการนี้ชกสองนาทีพักสองนาทีครับเอาละครับสองนาทีสุดท้าย ของยกสุดท้ายนะครับคู่รองของรายการไฟแดงครับศิลาทองหมวดจงปางสีดาครับน้ำเงินนพเดชเล็กศิษย์นพเดช พิกัด สามสิบหก สามสิบเจ็ดกิโลครับศิลาศิลาทองต่อให้หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็สองปอนด์นะครับนิดๆ ถือว่าต่อเยอะนะครับ มายืนคุยกันขอเบอร์โทรแลกไลน์กันแบบนี้ครับ แล้วก็จะเอายังไงกันต่อดีครับ เหลืออีกนาทีครึ่งครับ ถ้าใส่กันแบบหมดแม็กนี่มันยังพลิกได้หลายตลบนะน้องเอ้ย
อ่ะใส่เลยดิ
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยซ้อมมาเหนื่อยกว่านี้ครับซ้อมมาเหนื่อยกว่านี้ครับ
เออ อย่าไปเลียนแบบอย่าไปเลียนแบบเขา อ่าออกได้ต้องออกครับ
แฟนมวยจะเลือกจดจำนะครับบรรดาน้องๆนักมวยดาวรุ่งนะครับจากการชกนี่แหละครับระดับดาวรุ่งชกแบบนี้แหละครับรายการภูธรครับ
อืม
มีเท่าไหร่ก็โชว์ไปเลยครับสร้างความจดจำให้กับแฟนมวยครับ วันหนึ่งก้าวขึ้นมาเป็นมวยแนวหน้าของวงการมวยก็จะอยู่ในใจของแฟนมวยตลอดไปครับ
อ่าใส่ได้ใส่เลยครับ อ่า แล้วก็เรียนท่านผู้ชมนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ในเวลานี้ฝากด้วยนะครับ อยู่สปอร์ตสำนักข่าวออนไลน์ที่อัดแน่นไปด้วยข่าวสาร ความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาละครับที่คัดสรรโดยทีมงานคุณภาพนะครับ เราจะเปิดตัวด้วยห้าชนิดกีฬาครับ ยูมวยยูสนุกเกอร์ยูฟุตบอลยูตะกร้อแล้วก็ยูอีสปอร์ตนะครับ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามครับ ทุกชนิดกีฬาอย่างใกล้ชิดเลยครับยูสปอร์ตครับก็จะมาก็จะเป็นมากกว่าสำนักข่าวกีฬาออนไลน์ครับ เพราะว่าเราจะเป็นสำนักข่าวที่มีการจัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ในทุกชนิดกีฬาครับ เริ่มต้นด้วยยูมวยครับ รวมใจคนรักมวยไทยรายการนัดยิ่งใหญ่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้แหละครับที่สนามมวยเวทีมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยครับ รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับไปดูตะเภาแก้วกับเฟอร์รารี่แสงมณีกับซุปเปอร์บอลครับ ฉลามกับช่อฟ้าแบทแมนกับเพชรดำครับอีกทีนึงครับ ก้องไกรใส่กุหลาบดำแล้วก็รณชัยกับโยธินกับเพชรศิลากับเขี้ยวนะครับเปิดหัวด้วยกาก้ากับเพชรโฟกัส อ่ะ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับเจรศิลป์อนุพงศ์แล้วก็สุทันครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของศิลาทองครับ ศิลาทองหมวดจงปางสีดาครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ